สวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาลงเบ็ดครับผม หมายลิงแสม ตอนเช้าลิงแสมมันสิอยู่พุ่น อยู่ต้นนี้ครับ ต้นหยังเขาเอิ้นต้นแสมบ่พี่น้อง 5 โมงครับผม เวลา 5 โมง นี่ครับ จะลงหมายนี่แหละครับ หมายล่องจากนี่แหละ นี่นะครับ หมายล่องจาก มันสิยาวไปพุ่น แต่ผมจะไปเสียบทางพุ่นมาก่อน นี่ต้นแสมครับ ลิงมันสิมาช่วงตี 4 ตี 5 เบ็ดไอ้ขวดเด้อพี่น้อง เบ็ดขวด เบ็ดขวดเหยื่อบักหอยครับผม อันนี้หม้อไฟ ไปพี่น้อง พุ่นสะพานทางด่วน <laughs> สะพานในพระราม 2 ไปออกไปมหาชัยครับผม พาเบิ่งบรรยากาศไปนำ อันนี้ทางเขาพี่น้อง โอ้ น้ำขึ้นเด้นี่ หญ้าหลายขนาดเอ้ย บ่ได้มาหาปลาคางดำโดนแล้ว ลิงแสมมาอยู่ป่านี่แหละพี่น้อง โอ้ น้ำขึ้นมา พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ โอ้ ปลาคางดำบ่อน ปลาคางดำบ่อนเป็นเพื่อนเลยพี่น้องพุ่น นี่แหละพี่น้อง สิย้อนใส่เอา ย้อนใส่มานี่ น้ำขึ้นนะพี่น้องนี่ นี่ละย้อนใส่เนาะ เดี๋ยวมื้อเช้าพ้อกันครับพี่น้อง ว่าจะมีแต้มบ่ มันโดนมาเทื่อนึงก็ว่าบ่ใครพลาดปานไหนนะ โอเคครับ มื้อเช้าพ้อกันครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง พยายามเบ็ดกันครับ ประมาณตี 5 ครึ่งครับพี่น้อง ไป ว่าจะหมานบ่ครับ อากาศเย็นครับ มื้อนี้ อากาศหนาว อากาศเย็น ว่าจะหมานบ่พี่น้อง โอ้ เขียดเต้น เขียดมาเล่นดินทราย อากาศเย็นนี่จ่อยเลยพี่น้องเอ้ย ถึงแล้ว นะหอดมองแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องนี่หลังแรกอยู่ใกล้ๆนี่ละ สามหลังอยู่นี่ เป็นได เสือกตึงบ่ เสือกบ่ตึงก็สิปล่อยไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย คือบ่ ปล่อยไว้นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมาแรงสิมากู้ วัยรุ่นยามเว้นครับผม เป็นไงหลังนี่ คือเก่า โอ้ยยุ่งพี่น้องเอ้ย เอาไปนี่ก่อนพี่น้อง เหยื่อยังดีอยู่ ลิงสแมับ่มีบ่มื้อนี้ บ่มา เสมอลิงสแมันี่โยมต้นไม้แล้ว เสือกย่านอยู่พี่น้องเอ้ย เอาไว้นี่ก่อนครับผม น้ำลง นี่จะได้ ที่ไหนเนาะหลังนี้เนาะ พี่น้อง ดึงบ่ โอ้โดนโดนโดนพี่น้องโดน โดน นี่ครับผม ไอช่อนไอช่อน โอ้ นี่พี่น้อง มันกินลึกสมบ่ อ๋อ เตรียมแรกพี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บกันครับ นี่ครับพี่น้อง มันกินลึกสมบ่กินลึกป่าเลยเดี๋ยวนี้ ปลายามนี่มันอึดมันอยากได้พี่น้องเว้ย มันคือปลายามนั่นเด้ มันคือปลายามฝนครับ เดี๋ยวเก็บกันครับพี่น้อง ไปต่อครับ น้ำลง หลังนี้เสือกย่าน เสือกย่านผมจะบ่เบิ่งดอก เอาไว้รุ่นมาแรงเลยน้ำลง หลังนี้พี่ตาถือขึ้นมาเป็นได เป็นไดเสือกย่านบ่ เอาไว้นี่แหละพี่น้อง เหยื่อยังดีอยู่ เหยื่อยังเหมือนเดิม หลังนั้นก็เหยื่อคือเก่า เอาไว้ลุ้นยามเว็นครับผม เอาไว้ลุ้นยามเว็นพี่น้อง โอ้เหยื่อยังดีอยู่ ไว้ลุ้นยามเว็น หลังนี้แหล้วปกติมันทำงานอยู่ มีจีเล เบิ่งเสือกก็ฮู้แล้ว เสือกบ่ย่าน ไปพี่น้อง โอ้ยมีจีรีเนาะพี่น้องเอ้ย เสือกย่าน บ่มีปลา ที่จังได หลังนี้ก็ <coughs> เหยื่อยัง หยุดจัด หลังสุดท้าย เหยื่อยังพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันมื้ออื่น เอาลุ้นยามแลงครับผม ยามแลงพ้อกันครับพี่น้อง มากู้เบ็ดยามแลง น้ำกำลังขึ้น